สวัสดีครับทุกคน ผมอยู่บนรถซิกเกอร์วันนี้มาถ่าย MUSIC VIDEO เพลงรักเอยนะฮะ Who Are You เดี๋ยววันนี้เราจะเจอแขกรับเชิญพิเศษด้วย ซึ่งแขกรับเชิญคนนี้หน้าตาดีมากจะบอกให้ เออเขาเล่นโฆษณามาเยอะมาก ดูเป็นคนอบอุ่น ดูเป็นคนที่ร่าเริง คนคนนั้นก็คือ น้องลักกี้ นี่ครับ น้องลักกี้ไม่ใช่
อุ้ยเหมือนเลย
ก็ตอนนี้น้องลักกี้ถึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะยังไม่ไปเจอน้อง เพราะว่าซีนแรกที่ถ่ายจะเป็นซีนของผมก่อน เป็นซีนเดี่ยวผมที่ผมจะต้องร้องเพลงบนรถ อยากได้เป็น mood เอ็ม วี แบบร้องเพลงง่ายๆ ชิลๆ enjoy ดูได้เรื่อยๆ เปิดวนได้หลายๆรอบอะไรเงี้ยครับผมก็เลย เอ็ม วี ประมาณนี้ หลายๆคนอาจจะชอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ทำท่าจริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่แจ็คกี้แบบว่าแต่งมาไว้แบบสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ตั้งแต่ช่วงที่ทำ อี พี ศูนย์หนึ่ง เนาะ เหมือนช่วงนั้นก็แบบเป็นช่วงที่แบบกำลังหาอยู่ว่า เออ เราจะทำเพลงแนวไหนดี แบบว่าต่อจาก อี พี หนึ่ง ทั้งหมด สี่ เพลงที่เราทำมาเนาะ ก็เลยแบบ เออ ได้มาเป็นเพลงนี้ให้มันเป็น special song ของเดือนกุมภา ด้วยความที่แบบ mood มันเป็นแบบเล่าเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ที่แบบว่าการตามหาใครบางคนก็เลยแบบว่า เออ อยากเอามาลิงก์กับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักที่เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ สำหรับใครที่กำลังตามหาคนรักหรือว่าตามหาคนที่ใช่อยู่ คนที่เป็นรักเอยของเรานะครับผมลองฟังเพลงนี้ดูอาจจะชอบนะฮะ ฝากด้วยนะครับ เริ่มถ่าย เอ็ม วี กันเลยดีกว่าครับ
ที่เอ่อรับหน้าแจ็คกี้มากกว่านี้หน่อยโอเคประประมาณนี้ก็ได้เอาไว้ตรงกลางๆได้
โอ โอเคครับงั้นเรามาอีกรอบหนึ่งนะ ครับ
เราทำไมเรามีเพลงในนี้เรายังไม่ได้ปล่อยสปเอ้ยยังไม่ได้ปล่อยสตรีมมิ่งเลยทำไมเรามีแล้ว
งงอะสิเพราะว่าแจ็คกี้เป็นเป็นนักไอที ก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันใส่รูปหรือว่ามันใส่ข้อมูลอะไรอย่างนี้ได้ ก็เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกัน
คันนี้พอมีที่นั่งอีกปะ
อะไรนะพล
อ๋อ sorry ครับ sorry ครับ ผมเด็กมานั่งด้วยครับ
โคตรจะอบอุ่น
และนี่ และนี่คือผู้กำกับของเราใช่ไหมครับ
กำลังวุ่นวายมากเลยครับตอนนี้
ชม
แป๊บนึงนะผม
อบอุ่นมากแป๊บนึง ติ๊กเกอร์สามารถนั่งได้คนเยอะขนาดว่าทีมงานนั่งได้เยอะมาก
ใช่
ใช
ในการถ่าย
นี่คือต่อบโจทย์เลยอะ
โคตรตอบโจทย์
รถคันนี้คือแบบ
มาพีเอ็มบอกว่าไปต่อได้แล้ว
แป๊บนะ แป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้
เมื่อกี้ก็เพิ่งถ่ายเป็นซีนตอน Who are you มุมที่รับจากเอ่อด้านข้างใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เราถ่ายไปประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ได้มาแล้วแบบสามวินาทีใน
อืม
เอ็ม วี แล้ว
ใช
นี่เร็วมากเลยนะ
่
ถ่ายไปสิบนาทีรถติดไปครึ่งชั่วโมง
ครบได้อยู่รถรถมันติดผมไม่รู้จริงๆว่ารถ
ได้แล้วเหรอ
เก็บได้ละ
อย่างนี้แหละ วันนี้เป็นวันที่ออกกองสบายที่สุด เพราะว่าเราได้อยู่บนรถตลอดทั้งวัน ส่วนใหญ่ซีนทั้งหมดจะจะอยู่บนรถ เย็นๆสบาย เป็นนักเดินทาง ที่แบบกำลังจะเดินเดินทางตามหาความรักอะไรอย่างงี้ สิ่งนี้ช่วยเราได้เยอะมาก คือมันสามารถปรับสว่างปรับมืดลงได้
คือวันนี้เราไม่ต้องมีทีมไฟเลยอะ
ใช่ แล้วก็คือมันเปลี่ยนสีได้
เอามา ลองหมุนลองหมุน
สี warm
พี่ขอจับคู่กล้อง
แล้วก็เป็นแสงสีขาว อันนี้ช่วยมากเลยเวลาแบบ
พี่ว่าอย่าเลยเดี๋ยวพี่กดเอง
ถ่ายคอนเทนต์บนรถเทียบให้ดูระหว่างเปิดกับปิดนะ นี่อันนี้เปิดอยู่นะ
โอเค
อันนี้ปิด นี่เปิด นี่เป็นไง เวลาเราถ่ายคอนเทนต์บนรถ อันนี้จำเป็นมากที่ใช้ประจำ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายซีนต่อไปกันต่อ ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไป let's go ไปกันต่อ เล่นเพลง
โคตรจะเก่ง
ทะเลนทะเลนนะ สวย สนุก
เน้นสนุกสายตาแจ็คกี้ สายตาสนุกสนุก
อย่างที่ทุกคนบอก
ที่วันนี้เรามีลักกี้ได้เพราะว่ารถของเรามันทำไมนะแจ็คกี้
มันมี pet mode ไง แล้วก็เลยแบบว่าอยู่บนรถนี้ได้
โดยที่แจ็คกี้ไม่ต้องอยู่ก็ได้
โดยที่แจ็คกี้ไม่ต้องอยู่ก็ได้ แต่ว่าแจ็คกี้ก็จะอยู่กับน้อง เพราะว่าแจ็คกี้แจ็คกี้ชอบลักกี้
อุ้ยแจ็คกี้กับลักกี้เหรอ
เออที่ชอบชอบโกลเด้น พาทุกคนไปหาลักกี้กันดีกว่า ลักกี้ ลักกี้ครับ เปิดตัวนักแสดงหลักของเรานะครับผม ลักกี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน นี่จะมาถ่าย เอ็ม วี พร้อมไหมครับ พร้อมครับ คนเก่งของเรา เดี๋ยวเรามาดูนักแสดงมืออาชีพกันดีกว่า บอกเลยว่าน้องน่าจะเก่งกว่าแจ็คกี้
ทาลิปมันด้วย
โอ้ ยน้องเน่า
จะไปจะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วเหรอ
จะขับเหรอ แล้วให้พี่แจ็คนั่งข้างนี้เหรอ
อันนี้ก็คือคุณพ่อของน้องลักกี้นะครับ นี่คุณแม่ของน้องลักกี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอยืมตัวน้อง
ได้เลยครับ
ถ่ายไปเป็นพระเอก เอ็ม วี หน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะฮะ
น้องครับ
พร้อมไหมลักกี้
อยู่นี่นะ ไปกับไปกับพี่แจ็คไปกับพี่แจ็ค
โอเค ลักกี้พี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยเซ มาเซลฟี่ สู้เขานะ มาถ่าย เอ็ม วี สักครั้งหนึ่งนะ ช่วยพี่แจ็คกี้หน่อยนะ ตอนนี้เราก็เซตอุปกรณ์กล้องอยู่ ถ้าเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันดีกว่า ลักกี้ไหนยังครับ
เดี๋ยวเป็นยี่สิบแปด
ไหนยังครับ
ทำไมวันนี้เราถึงต้องมีน้องหมานะแจ็คกี้
เพราะว่าวันนี้เป็น journey ของเรา เรามาในคอนเซปต์หมามองเครื่องบิน ก็เลยแบบเออมาที่สุวรรณภูมิอะไรเงี้ย ก็แบบเป็น feel เหมือนแบบเรากำลังตามหาความรัก แล้วก็สื่อความรักถึงแบบเครื่องบินอะไรเงี้ย เป็นเหมือนแบบว่าคนที่เรารักคนที่เรากำลังตามหา ใช่ไหมครับลักกี้ ใช่ไหมครับลักกี้บอกใช่ เออใช่ใช่ใช่ เป็นที่มาที่ว่าทำไมลักกี้ถึงจะต้องมาถ่าย เอ็ม วี กับแจ็คกี้
ไม่รู้ว่าแจ็คกี้พาไปหรือ <laughs> อันนี้แจ็คกี้พาเดินหรือลักกี้พาเดิน
แจ็คกี้พาแจ็คกี้เดินเล่น U-turn
U-turn
U-turn ได้
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ ดี โอ พี ของเราวันนี้
เอ่อ
ท้าทายไหมฮะ
ท้าทายดีฮะท้าทายที่ตัวแบบเสี่ยงๆอยู่ประมาณนึง
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้น้องลักกี้นั่งอยู่เบาะข้างๆด้วยแล้วก็เปิดกระจกด้วยเพราะว่าเราต้อง
ใช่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 ครับใช่ครับ
rig กล้อง
ใช่
ซึ่งจริงๆท่อนนี้เป็นท่อนไฮไลท์ของเพลงนี้เลย
ใช่ฮะ ต้องถามผู้กำกับเลยว่า
พุ่งกับน่าเครียดมาก
เครียดไหมเครียดไหม
ฮะ
ไม่เป็นไรครับเราผ่านไปได้อยู่แล้ว
ทำไมเราถึงต้องรวบช็อตกันนะ
เพราะว่าตอนเนี้ย rig รถมันไม่เหมือนที่ผมคิดไว้ แล้วก็น้องหมาตัวใหญ่กว่าที่ผมคิด
อืม
คราวเนี้ยถ้าเรารับฝั่งหน้าแจ็คกี้อ่ะโดยที่มีน้องหมาอยู่ข้างหน้า เราอาจจะไม่เห็นหน้าแจ็คกี้เลยอะไรเงี้ย
เพราะว่าลักกี้บัง
ใช่ผมก็เลยคิดว่าเอองั้นเราถ่ายแค่แจ็คกี้ไปเลยเหมือนเป็นมุมมองของน้องลักกี้อะไรเงี้ยครับ
อืมโอเค
ใช่ ก็จะแก้ปัญหาเร็วขึ้น แล้วเราจะได้ไป rig หน้ารถที่เป็นมุมหลักของเรา
อืมโอเค
ประมาณนั้น
แต่น้องพลหน้าดูไม่สดใสเหมือนตอนเช้าเลย
โอ้ไม่สงสัยอยู่แล้วตอนนี้
<laughs>
เขาเรียกว่าการ rig กล้องกับรถนะครับผมเป็นวิธีการที่เราจะต้องพิถีพิถันนิดนึงเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ safety รถเนาะเราจะต้องทำให้มันแข็งแรงที่สุดเพราะว่าเวลาขับไปเนี่ย
กดทุกเทคนะ
มันจะได้แบบ ไม่ไม่ร่วงหรือว่าแบบไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายก็รอดูว่าเราจะได้ช็อตสวยๆออกมาหรือเปล่านะครับ
เป็นนักแสดงแล้วแล้วก็เป็น director แล้วคิดว่า part ไหนใน part แบบเบื้องหลังคิดว่าเราอยากจะเป็นอีกใน part แบบการถ่ายทำ
อยากลองเป็น ดี พี นะ
เฮ้ย
เฮ้ย เริ่มเลยไหมล่ะ
อย่าเลยอย่า
อ๋อเริ่มมา เดี๋ยวเราไปนั่งดูในรถดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากน่าจะเกือบสี่สิบองศา จริงๆด้วย สามสิบเก้าองศาตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบแล้วก็คือร้อนมาก เรากำลังจะถ่ายซีนต่อไปแล้วครับผมเป็นซีนที่รับหน้าแจ็คกี้ผ่านหน้า ผ่านหน้าน้องลักกี้นี่กล้องอยู่นี่
กด speed เลยนะคุณ
ได้ครับ
speed
โอเค
ไม่สนใจแล้วโอเคไปเลยกันดีกว่า Let's go
จะมองทางซ้ายจะมองทางขวาจะมองข้างหน้าและจะมองข้างหลังมองไปทางไหนก็ไม่เห็นจะมีใครที่ไม่ยืนอยู่ตรงนี้คนที่ยืนอยู่ข้างๆกัน
ให้พี่แจ็คกี้จูงไป
พาลักกี้มาเดินเล่นระหว่างรอ set up กล้องลักกี้ อื้ออื้ออื้อ มาหาคุณพ่อแล้ว
ไปไหนจะไปไหน
ไป นี่เราเจอ เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ลักกี้ห้ามนะ อย่ามายั่วเขานะเข้าใจไหม professional นะ มา เอาอีกสักนิด กี้เชิญขึ้นรถครับ ก็เดี๋ยวแจ็คกี้จะถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวให้น้องรอบนรถก่อน ที่น้องสามารถรอบนรถได้เพราะว่าอะไร เพราะเรามีนี่
เพราะว่า
เจ๋งไหม มี Pet Mode เขาจะปรับอุณหภูมิบนรถให้มันเสถียรแล้วก็เหมาะกับน้องหมา
เออ
สมมุติเราต้องทำธุระไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบน้องจะต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็สามารถกด Pet Mode ให้น้องสามารถอยู่บนรถได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงเลย ถ้าอุณหภูมิมันเปลี่ยนกระทันหันในในรถ ก็คือเขาก็จะแจ้งเตือนเลยว่าแบบอุณหภูมิเปลี่ยนเกิดขึ้นนะ สบายไหมครับ สบายไหมครับ อยากให้น้องลักกี้เป็นเขาเรียกว่าผู้ใช้จริง อ่ารออยู่บนรถก่อนนะ พี่แจ็คกี้มานะ
Who are you ที่ใจ Who are you
ลักกี้
มองกล้องหน่อย โอเค
กี้ครับ ลักกี้ครับ สบายไหมครับ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไหมครับ พร้อมไหม เดี๋ยวเราถ่ายกันต่ออีกนิดนึงนะ โอเคไหม จะได้กลับบ้านแล้วนะ ไป ลุย ไป ไป
เอา
คุยกันรู้เรื่องแล้วฮะตอนนี้ ใช่ใช่ไหมลักกี้
<laughs> สนิทกันละ
คุยกันรู้เรื่องแล้ว
ถามลักกี้สิจะถ่ายทันไหมวันนี้
ลักกี้
<laughs>
ไม่ทันแน่นอนครับ
โอ้โห
อย่างนี้เลย
ขอบคุณครับ ตอกย้ำอย่างนี้
เราไปเรียนต่อลักกี้ ไป
ไฮ อะไรใหม่ๆมาก
อะไรใหม่ๆ
reshoot อะ
บอก <laughs> ใครเขาเรียกหมอก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day ทู ของเราสำหรับการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงรักเอย Who Are You นะครับผมก็จริงๆแล้ววันที่สองเพราะว่าเราต้องการแสงที่เป็น อ่าน่ะ
รู้จังหวะมาก
Magic Moment ที่แบบว่ามันจะมีแค่ช่วงไม่เช้าก็ตอนเย็นเท่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเลือกที่จะมาถ่ายทีช่วงเช้าดีกว่าเพราะว่าวันนั้นอ่ะถ่ายไปแล้วก็เหมือนจะมืดมืดก่อนแล้วก็ อดเรามาลองดูทีใช่
เกิด Day ทู ในวันนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่า ถ่ายเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวอันนี้จะถ่ายเป็นที่มาจอดรถแล้วก็เพื่อที่จะมารอดูเครื่องบิน
น้องครับน้องครับไม่ไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรครับไม่เอาครับ
ไม่เอา
เออเอออันนี้จ่ายตังค์ด้วยครับผมสแกนได้ครับ
ไม่ อะไรประมาณนั้น
โอเค
อยู่ที่ใจ
อันเนี้ยช็อตตามบอร์ดเลยก็ได้พี่พิมพ์ที่เป็น
ที่เป็นจอดออกข้างนะจอดแล้ว
เออใช่
side view นะ
ใช่ครับ
โอเค
ต้องเห็นรถทั้งคันนะพี่พิมพ์ลองช็อต extreme ลอง
พี่ฟิล์มต้องไปยืนอยู่อยู่ตรงหญ้า
โอ้วันนี้ไม่มีลักกี้มีเป็นแฟรงกี้มา
เอ้ย
ลัคกี้
มองข้างหน้าและจะมองข้างหลัง
and กด
มองไปทางไหนก็ไม่เห็นจะมีใครที่ไม่เห็นอยู่ตรงนี้คนที่ยืนอยู่ข้างๆกันหัวใจเธออยู่ที่ใด ไม่ฉันได้เจอสักที
เราจะใช้วิชามนตรามหาเมจิกของเรา
ก็คือ
เราจะไป comp ลักกี้มาแปะ คือ comp น้องลักกี้แล้วก็ comp airplane ด้วย
กี้หรือแจ็คกี้
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา มันจะทำให้เกิดขึ้นพร้อมกันได้ จบแล้วนะครับสำหรับการถ่ายทำ เอ็ม วี รักเอย Who Are You นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมไปดู เอ็ม วี นี้กันบ่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าน้องลักกี้แล้วก็น้องแจ็คกี้ตั้งใจเต็มที่มากๆนะครับผมขอบคุณทาง Zeekr ด้วยนะครับผมที่ทำให้เราเดินทางปลอดภัยกับ Zeekr X นะครับผม
ไม่ฉันได้เจอสักที คอยมานานแล้วหลายปี